สวัสดีครับคลิปนี้นะครับลองมาดูวิธีการ ปรับ ไฟเบาแรงนะครับตอนนี้คือปิดปิดประตูลมไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ไฟแรงอยู่ นะครับพอปิดหรี่ลมเข้าไปปุ๊บไฟก็จะเริ่มเบาลงนะครับ ค่อยๆเบาลงเบาลง ง่ายมากเลยครับ ตัวนี้เป็นฟืนนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นฟืน สามารถที่จะหรี่จะเร่งได้โดยการควบคุมที่ประตูปิดเปิดลมนะครับ ถ้าต้องการให้แรงนะครับเราก็เปิดลมเข้าไปเหมือนเดิม จังหวะที่เปิดลมเข้าไปใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยอากาศจะเข้าไปมากปุ๊บ จะดึงไฟลงต่ำนิดนึงเพราะว่าเดิมเขาแก๊สน้อยอยู่ใช่ไหมครับพอพอมีลมปุ๊บเนี่ยเขาจะดึงลงวูบแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ เป็นไงครับเร็วมากเลยแป๊บเดียวแรงละ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด